สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูคลิปของคนโสดกันคนโสด คนโสด เดือนพฤษภายังไม่ได้ทำใช่ไหมคนโสดมา เรามาดูคนโสดในเดือนพฤษภากันว่าคนโสดโสดแล้วจะเป็นยังไง การงานการเงินของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างชีวิตคุณในเดือนพฤษภาจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะอ่ะ มากันที่ธาตุแรกธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ เรามาดูชีวิตของคนโสดกันดูว่าจะมีใครเข้ามาไหม เออทำให้เราจะชุ่มชื่นหัวใจไหม เป็นการดูดวงแบบตะวันตกแล้วทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง <coughs> ไม่ตรงบ้างหรือ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณค่ะ ล่มได้แก่เมถุนตุลกุมวันที่อาจารย์วันวางไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ วันที่ ดูแบบตะวันตกได้ดูแบบไทยได้ หรือถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ใน ราศีนี้ ก็ดูได้เหมือนกันนะจ๊ะมา ไพ่เป็นแรกเป็นเจ็ดถ้วยเลยกำลัง คิดไอเดียเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า จินตนาการจินตนาการมีเรื่องที่คุณอยากจะคิด อยากจะทำ กำลังมองถึงการมองหาอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต หรือการหยิบจับในเรื่องของการทำงานค่ะ งานเก่ามันดูไม่ค่อย work แล้วเนาะมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณอาจจะเริ่ม อยากจะขยับขยายในเรื่องของการทำงานแต่มันมัวแต่คิดอยู่ยังลังเลยังหาทางออกไม่ได้ยังคิดอยู่ว่า จะทำอะไรดีจะทำอะไรดีจะทำอะไรดีแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำเลยแต่คุณก็มีความคิดอยู่ในใจแล้วหลายๆเรื่องหลายๆทางที่ ที่อยากจะทำอ่ะมันมีมันมี เรื่องที่อยากทำหลายๆอย่างว่ามันทำแล้วมันจะสำเร็จมันจะลุล่วง เดือนนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวก็มีค่อนข้างมากนะ รายรับรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวคุณอาจจะเป็น single mom single dad เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้เหมือนกัน ชีวิตช่วงนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยแหละก็เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยการงานของคุณเนี่ยที่ผ่านมามันก็ไปได้เรื่อยๆแหละมันยังเป็นความมั่นคงได้แต่มันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ มันอาจจะได้ ไม่เหมือนเดิมอ่ะเออจากที่เคยได้รายรับกับรายจ่ายไม่ balance ค่ะไม่ balance นะจ๊ะเอออารมณ์ของ คือต่อค่าใช้จ่ายเรามันเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเราหามา ได้มาไม่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็ไม่พอของ ไม่พอที่จะจับจ่ายเขาเรียกว่าขยันหน่อย ให้ขยัน <laughs> ให้ใช้ความมุ่งมานะพยายามความขยันนะคะคิดทำการสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแต่ว่าต้องลงมือทำค่ะเจ็ดถ้วยมองถึง บางทีสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมองสิ่งที่คุณคาดการไว้ในใจมันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้ อาจจะฝันเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าทำตรงนี้จะสำเร็จทำตรงนู้นจะสำเร็จทำตรงนั้นจะสำเร็จอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะคะอืม ถ้าเหนื่อยมากนะก็เดินทางหน่อยนะ ไปหาที่พักผ่อนเดินทาง แต่เดินทางมันก็ต้องใช้เงินนั่นแหละ รู้สึกถึงความชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าบางทีรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอาจจะมาถึงทางตัน ในเรื่องของบางสิ่งบางอย่าง เหมือนช่วงนี้ชีวิต ต้องสู้จังเลยอะ เหมือนชีวิตต้องสู้มากเลย ต้องดิ้นต้องรน ต้องฝ่าต้องฟันต้องสู้ ปัญหาที่มีจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี รอเวลานิดนึงหนึ่ง ไม่ใช่ว่านั่งรอนอนรอนะคะ รอเวลาคืออะไร รอเวลาคือสถานการณ์ที่คุณจะต้องแก้ไข เขาเรียกว่าปัญหาที่มีปัญหาที่เกิดขึ้น คุณจะได้รับการคลี่คลาย มองถึงการแก้ไข การแก้ไขกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ อืม รู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน มันมันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นแร่แปรธาตุใช้เหลี่ยมหน่อยในการแก้ไขปัญหา คุณจะมีความคิดที่ หลากหลายขึ้นมา เออ อาจจะมีเหลี่ยมนิดหน่อย ใช้ตรงๆไม่ได้ นะคะ ต้องมีต้องมีซิกแซกหน่อยเอ่อการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในการแก้ปัญหาใดๆก็ตาม มันต้องมีการซิกแซกหน่อย อืม แต่ว่าถ้าเหนื่อยมากนะ ก็มีเกณฑ์ของการเดินทางอ่ะ อยากเดินทาง อยากพักผ่อน ก็ก็อย่าอยู่แต่บ้าน อารมณ์ของคุณคือการเดินทางจะช่วยให้ จะช่วยให้มีตังค์ประมาณนี้ คนโสดเนี่ย ความฝันของคุณเนี่ย ไม่รู้ว่าฝันเกี่ยวกับอะไรไว้เนี่ย ฝัน ฝันเกี่ยวกับครอบครัว ฝันในเรื่องของการทำงานที่จะประสบความสำเร็จ ฝันว่ามันจะต้องไปในทิศทางที่ดี เออ เขาเรียกว่าแบบนั้น มันมีลักษณะของการเงินน่ะ การเงินอาจจะมีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน แต่ก็ยังมีคนมาช่วยนะ จากที่มองในไพ่ยังมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล ใครอ่ะ เช่นครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง คนในบ้าน ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงค่ะ ใช่ เครียดเนาะ รู้สึกกังวลใจแล้วรู้สึกเครียด สองสามวันนี้ จะเกิดการไม่ใช่สองสามวันนี้ ในเดือนนี้จะรู้สึกถึงการปัดดังมาซึ่งอะไรหลายๆอย่าง ที่เราจะต้องแก้ ที่เราจะต้องฝ่าฟันไปให้ได้ค่ะ อืม หรือคุณกำลังตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างอยู่ การตัดสินใจเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้าน บางคนอยากขายที่ อยากขายบ้าน อยากเอาบ้านเข้าแบงก์อะไรอย่างเงี้ย หรืออยากขายที่ดินก็ได้ มองถึงสิ่งนั้นก็ได้นะคะ save save เงินหน่อย save save หน่อย การวางแผนเบิกบานใช้เงินนะจ๊ะ เรื่องของความรักเนี่ยยังอีกไกลนะ จากที่มอง มันมีความรักเข้ามานะ มีคนเข้ามาชอบค่ะ เออ มันมีคนเข้ามาชอบ แต่ว่าคนที่มาชอบเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่ คุณไม่ได้โฟกัสอารมณ์ ไม่ได้โฟกัสเลยใครอยากมาก็มาใครอยากไปก็ไปสิ่งที่คุณโฟกัสจริงๆคือเรื่องของการทำงานเรื่องของเงินเรื่องของชีวิตที่มั่นคงเรื่องปากเรื่องท้องมากกว่า ไม่โฟกัสหลัก แต่มาก็ไม่ได้ปฏิเสธคุยได้ คุยได้แต่อาจจะชอบหรือไม่ชอบมันก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจเอาเองอารมณ์นี้คนโสด แล้วมีคนเข้ามาไหมอ่ะ อาจารย์มองเห็นว่าคุณรักเขาชอบใครสักคนอยู่ก็บางคนก็ยังชอบอยู่ในใจ บางคนก็ยังไม่ได้สานต่อ บางคนรักใครอยู่ก็ ยังเป็นความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะคะ จะมีใครเข้ามาไหมคนโสด เหมือนตัวคุณเองเนี่ยไม่ อะไรอะเขาเรียกว่าไม่ศรัทธาเรื่องของความรัก ไม่อยากได้ความรักจริงๆมีคนเข้ามาไหมจริงๆมีคนมาชอบล่ะมีคนมาชอบแล้วคุณก็รู้นะแต่ว่าก็แค่ไม่รู้จะสานสัมพันธ์ไปเพื่ออะไรเพราะว่าการสานสัมพันธ์นั้นบางทีมันก็ดู ดูมันไม่จริงจังดูมันไม่จริงใจดูคนที่เข้ามาก็ไม่ได้เป็นคนที่คุณจะสานได้ไอ้คนที่เข้ามาก็อาจจะไม่โสดก็ได้ ระวังคนที่ไม่โสดเข้ามาชอบนะคะคนมีครอบครัวแล้วคนไม่โสดระวังด้วย ระวังการเข้าไปเป็นมือที่สามของใครเขาเออ เขาอาจจะบอกคุณว่าอยู่นอกบ้านเขาโสดแต่จริงๆเขาไม่โสดเนี่ยอาการเนี้ย ก็เก็บเก็บอาการของความรู้สึกหน่อยแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้มันมีเสน่ห์ต่อผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านมากๆเลยด้วยเออไม่รู้เป็นโรคอะไรเนี่ยลม อืมเหมือนคุณไม่ได้อยากได้หรอกไอ้ความรักของคุณคนที่มีความรักครั้งเก่ารักเดิมๆอยู่นะก็ยังคงคิดถึง ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นแต่ว่า มันยังไม่ได้ลืมไปจากใจเฉย เรียกว่ายังไม่ได้ลืมไปจากใจเพียงแต่ก็ตัดสินใจไปแล้วก็ไม่ได้คิดจะสานต่อส่วนคนที่เข้ามาอาจจะเป็นความชื่นชอบในใจก็ชอบชอบเฉยๆชอบมองเขาว่าเขาหน้าตาดีชอบเขาว่าเขาโอเคอยู่แต่เขาก็ไม่เห็นจะเข้ามาในความสัมพันธ์เออไม่ได้อะไร ใช่ อารมณ์คุณคือโฟกัสงานค่ะ บางคนอยากปลูกบ้านจัง บางคนอยาก built-in บ้านค่ะตกแต่งบ้านเรือนปลูกบ้านสร้างบ้าน มีข่าวดีอะไรเกี่ยวกับครอบครัวไหมอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารการมีสมาชิกใหม่ๆมีเรื่องให้น่ายินดีอ่ะ อืม มีหมามีแมวเออมีมีหมามีแมวเข้ามา มีสมาชิกใหม่ภายในบ้าน มีหมาใหม่มีแมวใหม่ ในบ้านมีมีความสุขดีนะ ในบ้านคุณมีความ happy มีความสุขดีทีเดียวมีหมามีแมวมีคน มีการวางแผนกับชีวิตมีการพูดคุยมีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมๆกันประมาณนั้นแต่ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยก็ให้ระวังคนที่เข้ามาถูกอกถูกใจใครก็สืบสาวเราเรื่องดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าเขามีใครจริงหรือไม่อาการของ คุณก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องของความรักเลยจริงๆมองถึงงานมองถึงเงินมองถึงชีวิตเออเงินเท่านั้นที่ฉันต้องการ <laughs> เหมือนเอามีความรู้สึกว่าคือ แฟนหรือคนรักหรือใครก็ตามเข้ามาก็ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแต่เงินต่างหากความมั่นคงต่างหากมีบ้านที่มั่นคงมีรถมีที่ดินมีสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดูดูมั่นคงอะมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องรักโสดก็ยังคงเป็นโสดต่อไปค่ะจากที่มอง ไม่ได้อยากได้ไม่ได้ยินดียินร้ายกับกับใครทั้งนั้น อะไรที่มันอยู่ค้างคาใจก็ปล่อยมันแต่อะไรที่มัน มันในนี่ก็ อะไรที่มันเข้ามาก็ไม่ได้คิดจะสานต่อเรียกว่าแบบนั้นโสดจ๋า อ่ะมาดูกัน มีอะไรที่แนะนำคุณบ้างในเดือนนี้คะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ธาตุลมมีขอไพ่แนะนำหน่อยดิ มีอะไรจะแนะนำคนโสดบ้างคะ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ บนบานศาลกล่าวไปขอพรที่ไหนมาไปบนอะไรไว้ไปขอพรไปภาวนาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปภาวนาอะไรไว้คะ คิดการใหญ่เลยทีเดียวนะ <laughs> ไปบนให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไปบนให้การงานสำเร็จหรือเปล่าไปบนว่าฉันจะต้องประสบความใช่พระคุ้มครองโอเคไพ่ดีนะ อยากได้อะไรก็ลองขอพรดูค่ะเพราะว่าบางทีพรที่คุณขออาจจะสำเร็จไปขอพรดูเพราะว่าคุณเป็นคนใจดีนะเป็นคนทำบุญเพราะฉะนั้นการที่คุณ ไปขอพรพรนั้นก็อาจจะสมหวังนะคะคิดการไว้ในใจเนี่ยคิดการใหญ่ไว้หลายอย่างก็อาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่ก็ พระคุ้มครองคุณอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ เพราะฉะนั้นก็รักษามาตรฐานของความดีอยู่ในศีลในธรรมต่อไปและคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ